สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราสมเกาหลีตังกุยจับ มณีโซเชียลคอมเมิร์ซระบบจัดการร้านออนไลน์อย่างมืออาชีพบนแอปแม่มณี เรื่องชาอย่าปล่อยให้ฉีดเมทิโคบอลมีตัวยามีโคบารามินรักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ กาแฟรอยัลคอฟฟี่อาราบิก้าหอมเข้มเติมเต็มทุกเวลา สบู่ราเบน สบู่คุณภาพใช้แล้วจะติดใจ ลามิน่าดิจิทัล ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์บ้านและอาคาร
วันนี้พบกับผมเชนฮาไตรฉัตรครับ
และดิฉันบีอภัยรัตน์ค่ะ
คุณบีอภัยรัตน์ครับทำงานที่
ค่ะ
Amado มา สอง ปีครับ มีคำถามครับว่าโปรโมชั่น best seller ตลอดกาลของ Amado คือโปรโมชั่นอะไรครับ
โปรโมชั่นข้างหน้าบีนี่เลยนะคะเป็น หนึ่งแสนมิลลิกรัมแบบนี้กระป๋องเล็กนะคะแต่ว่าจัดโปรทีไลเป็นแพ็คคู่ค่ะ สองแสนมิลลิกรัมปกติ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยังไม่พอแถมให้อีกสองกระป๋องเป็นซื้อสองแถมสองในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ถูกต้องนะครับ นี่คือคอลลาเจนกระป๋องทองของ Amado นะครับสี่กระป๋องเล็กเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้ครับ หนึ่งพัน สิทธิ์ใครโทรทันนะครับ มีรางวัลพิเศษให้ นั่นก็คือการ up size ฟรีๆครับ เป็น สี่ กระป๋องใหญ่เนี่ยนะครับ แล้ววันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าโทรทัน เอากระป๋องที่ ห้า ไปด้วยครับ เป็น ห้า กระป๋องใหญ่ แปดแสนมิลลิกรัมนะครับ แต่จ่ายเท่าเดิมคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าพร้อมแล้วหยิบมือถือขึ้นมาโดยพร้อมเพรียงกัน แล้วกดมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado นะครับ ย้ำเลยนะครับ วันนี้จ่ายเท่าเดิม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จากปกติได้ สี่ กระป๋องเล็กนะครับ วันนี้เรา up size เพิ่มปริมาณนะครับ เป็น ห้า กระป๋องใหญ่นะครับ ได้ขนาดนี้เลยนะครับ แต่จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โทรมาเลยครับ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าแหมเอ๊ะนี่คอลลาเจนของ Amado หรือเปล่ากระป๋องสีทองจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ชงก็ไม่ใช่คอลลาจิคอลลาเจนครับ เพราะว่าของเราครับชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับ วันนี้นะฮะอยากให้ทุกคนได้โทรจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าโทรมาเนี่ยจ่ายเท่ากันคือ สี่ กระป๋องเล็ก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้ได้ ห้า กระป๋องใหญ่นะครับ โทรมาเลยครับ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado ครับ
โอกาสดีๆแบบนี้ให้รีบคว้าเลยนะคะจองสิทธิ์ไว้ได้นะคุณผู้ชมค่ะโทรมาแค่สามอย่างชื่อที่อยู่เบอร์โทรแค่นั้นเองจองไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยจ่ายเดือนหน้าค่อยว่ากันแล้วแต่เลยแต่ว่าต้องรีบโทรมาก่อนแล้วราคานี้ส่งฟรีให้ด้วยค่ะรีบโทรมาเลยค่ะที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด Amado ค่ะ
และตอนนี้นะครับต้องบอกว่าแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของคอลลาจิคอลลาเจนนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าความภูมิใจก็คือได้ถือกระป๋องใหญ่ด้วย แล้วได้มามอบโปรโมชั่นสุดคุ้มให้ทุกคนที่รอคอยนะครับนี่คือการย้ำโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายครับวันนี้คอลลาจิคอลลาเจนไซส์ใหญ่ หนึ่งแสนหกหมื่น มิลลิกรัมครับห้ากระป๋อง แปดแสน มิลลิกรัมจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โทรมานะครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado นะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นั่นแน่พญานาคพร้อมดื่มหน่อยไหมคะ
มันดียังไง
ดีเพราะมี
ถั่งเช่าสกัด กระชายดำสกัด ตังกุยสกัด
เพราะมี
ถั่งเช่าสกัด
ซ่าสดชื่น ดื่มเลย
เครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคพร้อม
ไม่มีแอลกอฮอล์
ช่วยไงดีนะ
สูตรใหม่โฟร์โมสต์โอเมก้าสามหกเก้าโกวันพลัสมี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ดมิลลิกรัมสฟิงโกไมอิลิน
ใช้รถบังคับหาแมวผ่านทีวี
โฟร์โมสต์โอเมก้าสามหกเก้าโกวันพลัสและโฟร์พลัสสูตรใหม่
เตาอบอิเล็กโทรลักซ์ช่วยรังสรรค์ให้ทุกเมนูคงรสชาติที่ดีจากวัตถุดิบธรรมชาติ ให้ทุกมื้ออร่อยและมีคุณค่า เพื่อให้สิ่งที่เรารักอยู่กับเราไปอีกนาน Make it last Electrolux
New York in Christmas time นิวยอร์กพิซซ่าใหม่สี่หน้า special เฉพาะที่ร้าน The Pizza Company เท่านั้น
ความสมบูรณ์แบบคือพลังที่พร้อมก้าวข้ามทุกขีดจำกัด คือตัวตนที่ทุกคนให้การยอมรับ คัมรี่ใหม่ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ
เพราะลมหายใจของคุณมีความหมายกับเรา เราจึงสร้างสรรค์อากาศที่สะอาดและเย็นสบาย เพื่อคนที่คุณรัก
Perfecting the air ไดกิน
เช็คให้ตอนนี้
ครอบครัวมีปัญหา
เพราะว่าไม่แน่ใจโอเคครับ
เปลี่ยนมาใช้ Lucky Flame พอไฟแรงอะไรอะไรก็ดีขึ้น Lucky Flame
จะแต่งงานไปที่งาน Wedding Fair of the Year วันหวาน วันวิวา จัดขึ้นเพื่อคู่รัก คู่วิวา เติมฝันให้เต็มและไม่แพงอย่างที่คิด ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง ห้า ธันวาคมนี้ที่ Impact
ภูมิร่างกายยังเสริมด้วยวิตามิน แล้วภูมิช่องปากแค่แปรงฟันเหรอ กลั้วริสเตอรีนแค่ สามสิบ วินาทีทุกวันช่วยลดการสะสมแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กลั้ว สามสิบ วินาทีทุกวันช่วยเสริมเกราะป้องกันให้ช่องปาก
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหน ถ้าคุณเสียเหงื่อ เราคือทีมเดียวกัน ดื่มสปอนเซอร์ สดชื่นทุกความท้าทายกับนักฟุตบอลระดับโลก มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า ลดหนัก จัดเต็ม Home Electric Biggest Sale สุดล้ำ แกะกล่อง อัดแคมเปญร้อน รีบจอง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง ห้า ธันวาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
เบื่อไหมกลิ่นปากใต้แมส ทนทำไม ผมเปลี่ยนมาใช้ Salz Original ที่มีเกลือ hypertonic salt ล้วงลึกแบคทีเรียต้นตอกลิ่นปาก ไม่แถไปทางอื่นแล้วครับ
S A L Z
เจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีเรื่อง